ความล้มเหลวมันดีอย่างไร บนโลกใบนี้นะคะ ไม่มีใครหรอกค่ะ ที่อยากจะได้ขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่ล้มเหลวทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จ มีบางคนนะคะที่เคยใช้ชีวิตแบบผิดพลาดและเกิดความล้มเหลว ความรู้สึกตรงนั้นเนี่ยเขายังรู้สึกหวาดกลัว และเขาก็ยังทนทุกข์ทรมานอยู่กับความรู้สึกตรงนั้น แต่ มีนักธุรกิจชื่อดังคนหนึ่งนะคะโรเบิร์ต คิโยซากิ ซึ่งเป็นนักธุรกิจที่เขาเขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกกล่าวเอาไว้ว่า ยิ่งคุณห่างไกลความล้มเหลวมากขึ้นเท่าไหร่ คุณยิ่งหนีความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น มันสอนอะไรคะ มันสอนให้เรารู้ว่า เฮ้ย วันนี้ถ้าเราเจอปัญหาเจอความล้มเหลว เรายิ่งเข้าใกล้ความสำเร็จได้เร็วขึ้น มีนักธุรกิจหลายคนนะคะ ที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย แต่เขาไม่ได้ออกมาพูดเลยว่า เฮ้ย เขาทำธุรกิจเนี่ย แล้วเขาล้มเหลว เราไปมองภาพในวันที่เขาเนี่ยประสบความสำเร็จ ครูธัญก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่แต่ก่อนเนี่ยทำธุรกิจมา 10 ปี และเจ๊งธุรกิจไป 10 อย่าง ความที่ครูเนี่ยเจอปัญหาอุปสรรคต่างๆเนี่ยหมดกำลังใจ ท้อแท้สิ้นหวังไม่กล้าไปต่อ แต่มันมีจุดหนึ่งค่ะ ที่ทำให้ครูเนี่ยพลิกชีวิต เปลี่ยนชีวิตครูขึ้นมาเลยทันที คือแบบเฮ้ย ฉันจะจมปักอยู่กับความล้มเหลวแบบนี้ไปตลอดชีวิตเหรอ ฉันจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ของฉันอยู่แบบนี้เหรอ ครูไม่คิดแบบนั้นค่ะ ครูมีพ่อ ครูมีแม่ ครูจะต้องพิสูจน์ตัวเองทำให้คนที่รักเห็นว่าเราสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ ครูก็ลุกขึ้นทะยานเลยค่ะ ไปเรียนรู้ประสบการณ์จากคนที่เขาประสบความสำเร็จนะคะ และใช้ความผิดพลาดของตัวเองในอดีตเนี่ยแหละค่ะ มาต่อยอด อ๋อ พอเวลาเขาสอนอะไรมาเนี่ย เราจะรู้แล้วเราจะตกผลึกได้ไวมากขึ้น มันก็ทำให้ครูเนี่ยโตได้เร็วแบบก้าวกระโดด ครูบอกเลยนะ บอกได้เต็มที่เลยว่า ถ้าครูเนี่ยไม่เคยผ่านความล้มเหลว ไม่เคยผ่านปัญหา ไม่เคยผ่านอุปสรรคมาก่อนนะคะ วันที่ครูเอาตัวเองไปอยู่กับคนที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย การที่เขาพูดมาเนี่ยครูอาจจะตกผลึกช้ามาก และจะประสบความสำเร็จช้ามาก ฉะนั้นวันนี้นะคะ ขอบคุณความล้มเหลวที่มันทำให้ครูเนี่ยได้เรียนรู้ชีวิตในเวอร์ชั่นใหม่ และทำให้ครูเนี่ยปรับเปลี่ยนตัวเองไปในทิศทางที่ก้าวกระโดดที่ดีขึ้นและพุ่งทะยานมากขึ้น วันนี้ครูอยากจะเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าวันนี้ฉันค้นพบกับความล้มเหลว คุณจำไว้เลยค่ะ ว่าคุณเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นเท่านั้น อย่าไปกลัวค่ะ ลุกขึ้นลงมือทำให้ประสบความสำเร็จกันนะคะ ครูธัญสอนปั้นแบรนด์ค่ะ กด See First ไว้นะคะ ครูธัญสอนปั้นแบรนด์